Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Friends Secret Club วันนี้เราจะมาทำ
สไลม์จากแป้งข้าวโพดค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเหลือก็คือเราเสียดายนิดนึง เราก็เลยจะเอามาทำเป็นสไลม์นะคะ โดยวิธีการเอาแป้งข้าวโพดที่ผสมน้ำแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ
ใส่ในนี้
เดี๋ยวมาใส่กระมังใหม่ก่อนเนาะ
ใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดเลยค่ะ
เราลอง
เอาครึ่งหนึ่ง
เราลองนิดนึงก่อนค่ะ
ลองก่อนครึ่งหนึ่ง
แค่นั้นพอไหมคะ แค่นั้นพอนะ
โอเคเนาะ
โอเค
ลองมาสาธิตกันก่อน แล้วก็เริ่มจากเอา oil
เอาออยใส่หมดเลยไหมคะเนี่ย
ใส่
ค่อยๆใส่เนาะ
ค่อยๆใส่ก่อน ค่อยๆใส่ โอเค ใส่เข้ามา พอแล้ว
แล้วก็คน
แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเรียบร้อยเนาะ
ใส่อันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว คลุกไปเรื่อยๆ มีการ
จนกว่ามันจะ
บรีคลายนิดนึงนะคะ ให้แป้งมันคลายตัว
ใส่อีกไหมคะ
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ใส่นิดนึง
โอเค เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่อีกไหมคะ
เดี๋ยวพอก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะใส่ซันซิลนะคะ
เป็นแชมพูว้าย
เป็นแชมพู
แชมพูสระผม
ทอดกี่ปืนคะ
<laughs> ลองมาสัก 2-3 รอบ โอเค โอเค นี่นะคะเราก็จะได้สไลม์จากเมื่อกี้เป็นแป้งข้าวโพดที่แบบ
ว้าว
โอ
ว่า
้
โอ
เกาะแข็งเป็นก้อนเลยนะคะ
้
นี่ก็มีความยืดหยุ่นเห็นไหม
อ๋อ
มีความยืดหยุ่น ขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้ถ้าเราอยากใส่ ให้รู้สึกว่ามันมีแบบ
วิงวิง
วิงวิงนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่กากเพชรลงไป
เย
glitter นะคะ
้
พี่ฝันใส่เลย
เปิดให้พี่ฝันหน่อย
เดี๋ยวมือหนูเลย
หนูชอบสีไหน มีหลายสี แล้วแต่เราจะชอบเลย
เอาสี นี้ดีกว่าค่ะ
โอเค เอาสีฟ้านะคะ
แกะไม่ได้
ได้ค่ะมา
เราก็อยากให้รู้สึกว่ามันวิงวิงใช่ไหมคะ เราก็มาใส่กากเพชรกันเลย ใส่ไม่เยอะเนาะ
ทุกคนนะ
คนเลย
โอเค หลังจากที่เราผสม ออยนะคะ แล้วก็แชมพูลงไปเขานะคะ เราจะมาเพิ่มความหนึบให้อีกนิดนึง
เปล่า
โดยใช้กาวเป็นตัวช่วยนะคะ
อ๋อ
นิดนึง นี่ โอเค แล้วเราก็จะมา ผสม กันนวด นวด นวดเข้าไปนะคะ
แถวบ้านใครตดนะคะ
<laughs>
หนูตรวจเอง
พี่ฝันว่า พี่ฝันขอออยหน่อย นี่
เอาไหม
เห็นไหม โอ
พี่ฝันเอาไหม
้
โอ้ my god
ดูมันปริมาณ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เค เนื่องจากเมื่อกี้มีปริมาณน้อยไปนิดนึง เราก็เลยมีการเพิ่มสูตรเข้าไปโดยการเพิ่มแป้งเข้าไปนะคะ
ดูสิคะมันแบบ
และตอนนี้เรา
โอ้
ขอลองจับได้ไหมคะ
เริ่มเป็นสไลม์แล้ว
ย
เริ่มมีของเล่นใหม่แล้วนะคะ
ไม่เหนียวด้วย
นี
เป็นส่ลามแล้วโอ้
โอ้โห
ว้าว
สำเร็จแล้ว เย้ สำเร็จแล้ว
ก็ดีมากเลยอ่ะ
โอ้
พี่ฝันเป็น expert สลาม
เหมือนหมากฝรั่งไหม
เหมือนหมากฝรั่งเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
เทลงมาเลยค่ะ โอ้ นี่
เฮ้ยแต่มันติดผ้า นี่ เหมือนเราทำขนมเค้กเลยค่ะ
โอ้
เหมือนเรานวดแป้งทำขนมเค้กเลยค่ะ นี่
มันหนุกใช่ไหม
แม่คะลองจับอันนี้สิ
หนุกมากค่ะ
โอ้ยนิ่มอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะมัน soft อ่ะ
นิ่มมากเลย
สำเร็จนะคะ
เราจะเรียกว่าเป็นหมากฝรั่งสลามก็ได้นะเพราะว่า texture มันคล้ายๆหมากฝรั่ง
ใช่ โอเคนะคะ นี่ก็คือสไลม์ของพวกเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหม
เย้
มี glitter ด้วย สีชมพูสดใส นี
มันรู้สึกมันเป็นยังไงคะหมากมันแบบ
่
เหมือนหมากฝรั่ง
เนื้อมันแบบว่าเหนียวนุ่มดูจับแล้วดูเหมือนหมากฝรั่งมากเลยค่ะ
สัมผัส
ดูค่ะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะ ดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แบบว่า เพิ่งคิดค้นเพิ่งสดๆเลยค่ะ <laughs> มาจากแป้งข้าวโพด แชมพู ออยนะคะ แล้วก็
กาว
กาวค่ะ
กลีเซอรีนบอแรกซ์ด้วย
มันเหนียวดีอ่ะมันเหมือนหมากฝรั่งอ่ะ <laughs> หมากฝรั่งก้อนโตอ่ะ
มันเหมือนหมากฝรั่ง ใช่ไหม
ที่แบบคนกินรวมกันแล้วก็เอาไว้
เอามาขายทิ้ง
เนื้อมันเหนียวนุ่มมันทำให้แบบ ช่วยบริหารกล้ามเนื้อมือได้ด้วยนะคะ
เย้
นี่ เหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่
และก็ล้างมือได้ง่าย
เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ ดูสิคะ ว้าว
โอ้มันตรงเนี้ยมัน
โอ้
โอ
เหมือนไอ้นั่นเลย้อ่ะ มันเหมือนสายไหมเลยอ่ะ
ใสไหมบับเบิ้ลกัม
<laughs> เนื้อมันเหนียวนะ
นะใช่
มันยืด
สายไหม bubble gum
ทุกอย่างรวมๆกัน
สลาม
ทุกอย่างรวมๆกันค่ะ
เราควรจะเรียกว่าสลามสายไหม bubble gum
two in one
<laughs> 3 in 1
two in three in one
3 in 1
อ่ะ
3 in 1 เลย
โหและดูสบู่นะคะ
3 อย่างในหนึ่งเดียวกัน
มือเลอะเทอะ
โอเค และนี่ก็คือสไลม์เรามาตั้งชื่อกันดีกว่าว่าชื่ออะไรดี เอาเป็น
Bubble gum
นี่ bubble gum อันนี้
สายไหม
สายไหม ส่วนของพี่ฝันก็เป็นสไลม์
แล้วก็
งั้นเราเอามารวมกันนะ เป็นสไลม์สายไหม bubble
ไหม
บับเบิ้ล
gum
ว้าย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย